คลิปนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นผลการต่อสู้กันลูฟี่ปะทะกับพลเรือเอกคิซารุกับผลลัพธ์ที่เชื่อว่าบางคนนั้นอาจจะยังรู้สึกคาใจอยู่นะครับว่าทำไมการผลลัพธ์นั้นถึงเป็นแบบนี้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยก็เรียกได้ว่าสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ นะครับที่หลุด spoil ที่ผ่านมานี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตอนเลยที่มีประเด็นนะครับที่น่าสนใจเยอะมากๆเลยเนาะแต่ถ้าถามว่าประเด็นไหนนะครับที่เป็นที่ถกถกเถียงกันเยอะมากๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ผมว่าก็คงจะเป็นประเด็นผลลัพธ์การต่อสู้กันนะครับระหว่างลูฟี่ที่ปะทะกับพลเรือเอกคิซารุซึ่งผมขอวงเล็บโตๆไว้ละกันนะครับว่ายกแรกละกันเนาะเพราะว่านะครับแน่นอนว่าผลลัพธ์การต่อสู้ครั้งนี้นะครับมันยังไม่รู้ผลว่าใครแพ้หรือว่าใครชนะซึ่งถามผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็กะไว้แล้วล่ะนะครับว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับผลลัพธ์การต่อสู้ของคู่นี้ไม่ว่าจะผลจะเกิดยังไงก็แล้วแต่ลูฟี่ชนะคิซารุชนะหรือนะครับผลเสมออย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ก็คงจะเกิดประเด็นนะครับที่คนนั้นถกถกเถียงกันมากมายเลยนะครับซึ่งถามว่าแปลกไหมอ่ะโดยส่วนตัวก็ไม่รู้สึกแปลกอะไรเพราะว่ามันไม่มีทางอยู่แล้วนะครับที่ทุกคนนั้นจะคิดเหมือนกันนะครับไม่ว่าใครนั้นจะคิดในแง่มุมไหนไม่ว่าจะเป็นฝั่งของพลเรือเอกหรือฝั่งของลูฟี่ในฐานะจักรพรรดินะครับก็ไม่ได้มีใครผิดอยู่แล้วนะครับมันก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละบุคคลแต่ในคลิปวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันนะครับว่าเออการต่อสู้ครั้งนี้มันก็มีปัจจัยหลายอย่างแล้วกันเนาะทำให้ผลการต่อสู้นั้นเกิดอย่างสิ่งที่เราได้เห็นเลยแหละครับว่าเฮ้ยอยู่ดีๆทำไมมันผลแบบนี้ลูฟี่นั้นหมดเรี่ยวแรงในการต่อสู้แล้วก็ไม่สามารถ control ในร่างเกียร์ห้าได้หรือแม้กระทั่งพลเรือเอกคิซารุนั้นก็ร่วงในการต่อสู้จนไม่รู้ผลแพ้ชนะอย่างแรกเลยนะครับที่อ่านๆมาแล้วกันเนาะในคอมเมนต์นะครับอ่านในช่องของผมหรือว่าช่องทางต่างๆเนี่ยซึ่งหลายคนนั้นก็จะรู้สึกติดใจแหละครับว่าเฮ้ยลูฟี่เนี่ยสามารถคว่ำไคโดได้เลยนะสามารถใช้หมัดในการโจมตีแล้วก็ทำให้ไคโดนั้นร่วงไปได้ซึ่งผลลัพธ์ในการต่อสู้ครั้งนั้นลูฟี่ก็เป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะไปนะครับแต่ทำไมการหนนี้นะครับลูฟี่เนี่ยถึงไม่ได้รับชัยชนะกับผลเป็นว่านะครับลูฟี่ของเรานั้นก็หมดกำลังนะครับในการต่อสู้ก็คือร่วงนะครับเท่ากับว่าผลนั้นก็เสมอเหมือนกันซึ่งจริงๆนะถ้าเอาแบบเหตุผลเลยนะแบบ to be fair เลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้เนี่ยเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับไคโดด้วยเนาะเพราะว่าไคโดตอนที่สู้กับลูฟี่ในห้วงสุดท้ายนั้นไคโดเนี่ยก็ถูกโจมตีมาสารพัดนึกแล้วนะครับก็คือถูกศัตรูนะครับหลายคนเลยในการรุมในการต่อสู้ใส่ไคโดหรือแม้กระทั่งไคโดในการต่อสู้อยู่เนี่ยพี่แกนั้นก็โชว์ความเป็นเดอะแบกก็คือใช้พลังความสามารถของตนเองในการแบกเกาะนั้นไว้นะครับแล้วก็ยามาโตะลูกสาวของไคโดก็พูดด้วยนะครับในช่วงท้ายๆว่าตอนนี้ไคโดเนี่ยก็คือพลังเนี่ยน้อยลงมากแล้วนะครับเมื่อเทียบกับแต่ก่อนและมันบวกกับช่วงที่ลูฟี่ของเรานั้นก็ฮึดสู้แล้วก็เป็นร่างเกียร์ห้าพอดีเลยทำให้ไคโดนั้นก็เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปนะครับคือจะบอกว่านะครับลูฟี่โชคดีด้วยก็ว่าได้นะครับอีกทั้งเนี่ยไคโดนะครับด้วยความที่เป็นจักรพรรดิใช่ไหมเฮียแกเนี่ยก็ออกแนวฮึกเหิมตัวเองหน่อยเนาะคือมักจะรับนะครับทุกการโจมตีของลูฟี่นะครับคือเฮียแกเนี่ยไม่เน้นหลบนะครับเน้นตั้งรับละกันนะครับเพราะว่ามั่นใจไงในศักยภาพร่างกายของตนเองนะครับและในท้ายที่สุดเนี่ยก็ร่วงหล่นลงไป ด้วยความพ่ายแพ้ลูฟี่มันจึงทำให้นะครับมันก็ยังวัดไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับว่านะครับในตัวของไคโดนั้นโอ้โหแพ้ลูฟี่ลูฟี่ชนะลูฟี่นั้นเหนือกว่าไคโดมากๆและลูฟี่นั้นจะต้องเหนือกว่าพวกพลเรือเอกนะครับมันก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่พอมาสู้กับคิซารุเนี่ยอันนี้ก็อีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับย้ำนะมันเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งเพราะถ้าสังเกตดูดีๆลูฟี่นั้นเนี่ยแทบไม่ได้โดนคิซารุนะครับโจมตีแบบหนักๆเลยสักครั้งแต่การที่ลูฟี่นั้นหมดพลังในการต่อสู้ก็เป็นเพราะว่าลูฟี่ใช้ร่างเกียร์ห้าหรือพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นซึ่งมันเปลืองพลังของลูฟี่มากๆและนี่ไม่ใช่หนแรกด้วยนะที่ลูฟี่หมดพลังแล้วก็ตัวเหี่ยวไปมันเคยเป็นมาแล้วนะครับตอนสู้กับไคโดแต่ตอนนั้นเนี่ยก็คือเสียงหัวใจมันดังใช่ไหมแล้วก็กลองในหัวใจทำให้เฮียแกนั้นสามารถฟื้นพลังมาได้อย่างรวดเร็วแต่ก็แน่นอนนะครับว่าในการต่อสู้ครั้งนี้มันก็ยังไม่ได้มีหลักประกันอะไรขนาดนั้นนะว่าลูฟี่นั้นจะสามารถฟื้นฟูได้รวดเร็วเหมือนเดิมหรือเปล่าซึ่งจริงประเด็นนี้เนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับน่าจะช่วงแบบแรกๆเลยหลังจากที่ชนะทางด้านของไคโดมาได้ว่าลูฟี่ในร่างเกียร์ห้านั้นมันก็ยังมีจุดอ่อนอยู่เพียงแค่ว่าเรายังไม่ได้แบบว่าเห็นอย่างชัดเจนซึ่งในหนนี้ก็เห็นอย่างชัดเจนแล้วแหละครับว่าจุดอ่อนนั้นเนี่ยก็เหมือนที่ผมพูดไปในตอนนั้นเลยว่าก็ยังเป็นจุดที่ลูฟี่นั้นยังต้องแก้ไขก็คือเรื่องการเปลืองนะครับพลังมากๆในการใช้ลูฟี่ในร่างเกียร์ห้าซึ่งผลลัพธ์ครั้งนี้ก็ปรากฏแล้วนะครับว่าลูฟี่นั้นเปลืองพลังจริงๆและยิ่งต่อสู้กับคิซารุนะครับที่มีความเร็วระดับนั้นเห็นไหมลูฟี่นั้นพยายามจะไล่นะครับในการจับในการล่าในตัวของคิซารุเป็นเพราะคิซารุนั้นเนี่ยไม่ใช่แบบหนีเพราะว่ากลัวนะคิซารุนั้นต้องการทำภารกิจหลักของตนเองก่อนนะครับก็คือภารกิจนะครับในการจัดการเวก้าพังจึงทำให้ลูฟี่นั้นก็พยายามนะครับจะไล่ล่าในตัวของคิซารุนะครับแบบจัดเต็มเลยนะครับจนในท้ายที่สุดด้วยความเหนื่อยและการต้องใช้พละกำลังเยอะความเร็วนะครับต่างๆเพื่อไล่ล่าในตัวของคิซารุที่เป็นผลแสงเลยทำให้ลูฟี่นั้นก็หมดพละกำลังในการต่อสู้กับคิซารุในทันทีนะครับก็ใช้แรงมาเยอะนะครับตั้งแต่ต้นจนท้ายนะครับที่เราได้เห็นซึ่งบางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยลูฟี่เนี่ยไอ้ร่างเกียร์ห้ามันยังไม่ได้เอาจริงเลยคือร่างนี้มันติดเล่นนะครับแต่โดยส่วนตัวนะผมเชื่อว่าลูฟี่ไม่ได้เล่นอะไรเลยเพราะตอนที่สู้กับไคโดอ่ะไอ้ที่บอกว่าเล่นๆเนี่ยเฮียแกก็จัดเต็มทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นฮาคิเกาะฮาคิสังเกตหรือแม้กระทั่งใช้ฮาคิราชันในการควบรวมกับใช้ร่างเกียร์ห้านิกะนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จัดเต็มนะไม่ได้เล่นเพียงแค่ว่าบุคลิกของร่างนี้เนี่ยมันติดขี้เล่นเท่านั้นและการที่ต่อสู้กับคิซารุเราเห็นว่าตอนท้ายเนี่ยใช้หมัดสุดท้ายในการต่อสู้ใช่ไหมก็คือเหวี่ยงหมัดด้วยความรุนแรงอันนั้นเนี่ยก็ใช้ฮาคิเกาะฮาคิสังเกตราชันต่างๆเนี่ยครบทุกอย่างแล้วคือใส่สุดก๊อกสุด max แล้วนะครับในการจะต่อยใส่คิซารุจึงไม่แปลกใจเลยเมื่อต่อยเสร็จแล้วนะครับเขานั้นนะครับก็คือจะร่วงหล่นลงไปนะครับเพราะว่าหมดพลังในการต่อสู้ส่วนคิซารุนั้นที่ถูกต่อยเข้าไปเต็มๆแบบนั้นนะครับอันนี้ก็ไม่แปลกด้วยเช่นกันโดนลูฟี่ต่อยขนาดนั้นนะครับมันก็ร่วงลงไปนะครับถ้าหากนับจริงๆแล้วเนี่ยโอเคผลเสมอเนี่ยมันอาจจะดูว่าเสมอจริงๆนะแต่ถ้านับดูนะครับด้านประสิทธิภาพลูฟี่นั้นเนี่ยถือว่าประสิทธิภาพดีกว่าถึงแม้จะเหนื่อยแล้วก็ร่วงลงไป แต่ว่าพี่แกนั้นก็ยังสามารถสร้างอาการบาดเจ็บนะครับให้กับคิซารุได้ ซึ่งถามว่าไอ้ผลลัพธ์การต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยที่ผลเป็นเสมอเนี่ยมันเกินคาดไปหรือเปล่านะครับเอาจริงๆนะมันก็ไม่ได้เชิงเกินคาดอะไรขนาดนั้นเพราะเชื่อว่าแฟนคลับวันพีซหลายคนไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะ ก็รู้อยู่แล้วแหละครับว่าศึกครั้งนี้เนี่ยมันก็เหมือนศึกนะครับแบบย่อยๆนะครับไม่ได้แบบว่าศึกเล็กนะ มันก็ศึกใหญ่แหละแต่เหมือนก็ศึกขั้นกลางเท่านั้นเพื่อไปศึกสุดท้ายจริงๆ ในการต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกนะครับมันเหมือนเป็นการสู้กันกล้อมแกล้มกันนะสองคนนี้ว่าเออลูฟี่เนี่ยเองเนี่ยระดับจักรพรรดินะต้องนู่นต้องนี่ในการต่อสู้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นผลลัพธ์ที่ผมว่าก็ไม่แปลกที่สองคนนี้จะยังไม่สามารถตัดสินผลแพ้ชนะได้นะครับคือมันยังมีศึกต่อไปไง ในการสู้ศึกสุดท้ายนะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกซึ่งถึงตอนนั้นจริงๆลูฟี่ก็อาจจะได้ต่อสู้กับคิซารุในตอนนั้น หรือเผลอๆ up scale พลังนะครับไม่จำเป็นต้องสู้กับคิซารุแล้วไปสู้กับระดับจอมพลเรือห้าผู้เฒ่านะครับหรือว่าท่านอิมเลยในตอนนั้นนะครับไอเนี้ยมันก็เหมือนเป็นศึกขั้นกลางเท่านั้นแหละให้เรานั้นได้รู้สึกชุ่มชื้นหัวใจนะครับที่เห็นลูฟี่นั้นได้ปะทะกับคนระดับพลเรือเอกของกองทัพเรือ แล้วก็มีอีกหนึ่งประเด็นเนาะที่หลายท่านอาจจะรู้สึกแหละครับว่าเฮ้ยโอ้โหเนื้อเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วลูฟี่เนี่ยมันยังไม่เทพสุดๆอีกเหรอเนี่ยทำไมยังต้องแบบว่าต้องรอนู่นรอนี่ใช่ไหมยังไม่ได้พัฒนาแบบให้เหนือชั้นกว่าพลเรือเอกไปเยอะ ซึ่งถ้าโดยส่วนตัวผมนะเอาความเห็นส่วนตัวนะมันก็เป็นปกตินะของการ์ตูนวันพีชถามว่าทำไมกัน อย่าลืมว่าการ์ตูนวันพีชเนี่ยมันเป็นการ์ตูนนะครับในช่วงปลายๆยุค เก้าสิบ หรือว่ายี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ซึ่งคอนเซปต์การ์ตูนเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วก็ประมาณนี้แหละครับพระเอกเริ่มนะครับจากไม่เก่งกากๆแล้วก็พัฒนาไปนะครับในระดับที่แบบเทพแล้วก็โคตรเทพนะครับในช่วงศึกสุดท้ายย้ำนะในช่วงศึกสุดท้าย คือช่วงท้ายๆเลยพระเอกกว่าจะเทพนะครับมันจะแตกต่างจากยุคสมัยนี้ คือยุคสมัยเนี่ยเราก็ต้องยอมรับแหละครับว่าการ์ตูนเนี่ยพระเอกเนี่ยเทพเลยอ่าพวกแบบการ์ตูนนะครับต่างโลกต่างๆนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่จะพระเอกนั้นแบบเทพมาตั้งแต่แรกเลย มันเป็นแบบคนละ culture กันนะครับคนละวัฒนธรรมกันของยุคสมัยนี้กับยุคสมัยนั้นนะครับจึงทำให้วันพีซเนี่ยมันก็ยังยึดคอนเซปต์เดิมนั่นแหละก็คือค่อยๆเก่งค่อยๆพัฒนาไป แต่อันนี้เนี่ยคือเก่งโคตรๆแล้ว เพียงแค่ว่านะครับศึกครั้งเนี่ยมันไม่ได้ตัดสินผลแพ้ชนะ แต่ถ้าเราลองไปแบบว่าดูดีๆแล้วกันเนาะผลการต่อสู้กันระหว่างลูฟี่กับคิซารุเนี่ยมันก็ไม่ได้แฟร์นะครับสำหรับลูฟี่ว่าพี่แกนั้นเฮ้ยอยู่ระดับเดียวกับพลเรือเอกหรือมันก็ไม่ได้แฟร์กับคิซารุเป็นเพราะคิซารุนั้นก็มุ่งหน้านะครับในการจะไปทำภารกิจของตนเองล้วนๆมันไม่ได้แฟร์กับทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วในศึกการต่อสู้ครั้งนี้นะครับหลักๆเนี่ยอาจารย์โอดาทำศึกการต่อสู้ครั้งนี้ เพื่อแบบว่าเป็นศึกขั้นกลางที่ผมพูดไปแหละครับไปในศึกสุดท้ายเป็นปมและการที่สร้างเอาไว้ในศึกสุดท้ายมากกว่า ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วลูฟี่เนี่ยมันยังมีเสียงกลองในหัวใจใช่ไหมมันก็ยังมีโอกาสอยู่ที่พี่แกนั้นจะฟื้นขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะครับอยู่ที่ว่าจะตอนไหนเท่านั้น ผมว่าสถานการณ์ในตอนเนี้ยการต่อสู้ระหว่างลูฟี่กับคิซารุเนี่ยมันมันเขาเรียกว่าเนี่ยมันไม่ได้สำคัญที่สุดและสำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือกลุ่มหมวกฟางจะหนีรอดยังไงกับผู้เฒ่าเซตเทิลมากกว่านะครับกับการที่ผู้เฒ่าเซตเทิลนั้นลงมือเองในการต่อสู้อ่ะซึ่งได้ถามผมนะครับอย่างที่ผมสรุปไปตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะครับถามว่าการต่อสู้กันระหว่างลูฟี่กับคิซารุคิดว่าใครนั้นนะครับเหมือนได้น้ำได้เนื้อกว่าในการต่อสู้ โดยส่วนตัวผมผมก็ยังให้ลูฟี่นะได้น้ำได้เนื้อกว่า ยังมีการต่อสู้การโจมตีนะครับที่แบบว่าสามารถทำอะไรนะครับในตัวของคิซารุได้แต่เพียงแค่ว่าด้วยบทละกันนะครับคิซารุแม่งก็ต้องหนีไงไปทำภารกิจของตนเองแล้วก็ลูฟี่นั้นต้องไล่ล่าในตัวของคิซารุและในท้ายที่สุดลูฟี่นั้นก็คือเปิดบาดแผลชิ้นใหญ่ของตนเองคือจุดอ่อนนะครับของร่างเกียร์ห้านะครับที่ลูฟี่นั้นยังไม่สามารถ control ควบคุมพลังของตัวเองนะครับให้มันเปลืองน้อยที่สุดในการต่อสู้ได้ซึ่งอันนี้ผมว่ามันก็เป็นบทเรียนสิ่งหนึ่งของลูฟี่และก็คงเป็นภารกิจหลักๆอยู่แล้วซึ่งอาจารย์โอดาเนี่ยคงไม่ต้องการนะครับให้ลูฟี่ร่างเกียร์ห้านั้นก็คือเปิดมาแล้วก็ perfect ไปเลยตั้งแต่เริ่มนะครับอ้าวแล้วเมื่อเมื่อลูฟี่ร่างเกียร์ห้ามัน perfect แล้วในตอนนี้และต่อไปในอนาคตจะทำยังไงแหละครับคือต่อไปในอนาคตเนี่ยมันก็ต้องมีร่างอื่นที่ up ขึ้นไปอีกอาจจะเป็นเกียร์หกเกียร์เจ็ดอันนี้เราไม่รู้หรือเกียร์ห้าที่เป็นแบบว่าเวอร์ชั่นสมบูรณ์แบบกว่านี้ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ร่างใหม่ของลูฟี่แล้วก็ไม่สมบูรณ์แบบนะอย่างร่างเกียร์สี่ตอนแรกก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีการปรับเปลี่ยนเป็นร่างนู้นร่างนี้ใช่ไหมเหมือนการเกียร์ห้าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับเป็นร่างนู้นร่างนี้ด้วยเช่นกันผมก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับประเด็นนี้แล้วว่าเออเดี๋ยวมันก็คงจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับอาจจะเป็นร่างเกียร์ห้าที่อ่ารูปแบบการโจมตีอาจจะเบาลงแต่ประสิทธิภาพนั้นยืนยาวมากยิ่งขึ้นอ่ะ feeling แบบนั้นก็ปรับใช้ตามสไตล์การต่อสู้ต่างๆของลูฟี่อาจซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนะครับอย่างที่ผมพูดไปว่าต่อให้ใครนะครับจะชอบหรือไม่ชอบกับการต่อสู้ครั้งนี้ก็แล้วแต่คือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยผมเชียร์คิซารุครับหรือบางคนบอกว่าผมเชียร์ลูฟี่ไม่มีใครผิดใครถูกนะครับในท้ายที่สุดแล้วการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกำไรของคนดูอย่างเรานะที่ได้อ่านนะครับก็ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ดีระดับหนึ่งผมให้ดีระดับหนึ่งนะผมไม่ได้แบบว่าโอ้โหโคตรดีเลยเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่ามันไม่ได้ต่อสู้กันแบบจริงจังอะไรเบอร์นั้นไงมันเป็นการต่อสู้ไอ้คนนึงก็อยากสู้ไม่ใช่สู้นะครับเพราะว่าเออฉันแบบอยากจะ fight แต่เป็นสู้เพราะว่าต้องการปกป้องเพื่อนๆนะครับซึ่งแน่นอนแหละคนจะบอกว่ามันไม่เอาจริงผมบอกเลยว่ายังไงก็เอาจริงมันเป็นการต่อสู้เพื่อช่วยเหลือนะครับพวกของแฟรงกี้คือถ้าเองไม่เอาจริงเนี่ยเพื่อนตายมันไม่คุ้มอยู่แล้วนะครับมันก็เอาจริงที่สุดแล้วแหละครับแต่ก็ว่าด้วยบริบทต่างๆของเนื้อเรื่องและการการไล่ล่าคนนึงก็หนีทำภารกิจของตนเองหรืออะไรก็แล้วแต่มันยังไม่ลงตัวนะครับมันไม่ได้เป็นการต่อสู้ที่ตัดสินผลแพ้ชนะเหมือนการต่อสู้คู่ของไคโดอาพูดอย่างนั้นละกันอันนั้นมันจะดูสมน้ำสมเนื้อมากกว่านะครับและเหมือนเดิมทุกคนนั้นไม่จำเป็นนะต้องคิดเห็นแบบผมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะมีความคิดของตัวเองที่แตกออกไปอ่ะก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมานะครับแล้วก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าหลายท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยพระเอกมันควรเก่งได้แล้วเพราะว่าวันพีซเนี่ยมันใกล้จะจบแล้วนะแต่ก็ต้องถามอีกทีนึงแหละครับว่ามันใกล้จะจบจริงหรือเปล่าเพราะถึงแม้วันพีซนั้นจะเข้าสู่ภาคสุดท้ายนะครับโดยส่วนตัวผมผมเชื่อว่ายังไงมันเกินห้าปีเผลอๆอาจจะสิบปีเลยด้วยซ้ำนะครับในภาคนี้ที่จะจบนะครับแล้วมันยังเหนือเนื้อเรื่องอีกหลายเกาะเลยคือลูฟี่เนี่ยมันก็ตาม step ของเฮียแกอยู่แล้วมันก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับจาก step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งในท้ายที่สุดเดี๋ยวเทพแน่นอนแต่อาจจะเป็นช่วงท้ายของเรื่องเพราะนี่ยังไม่ใช่ศึกสุดท้ายเลยมันยังเหลืออีกหลายศึกนะถึงแม้จะเป็นภาคสุดท้ายนะครับสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกเอ่ยต่อสู้กับพวกสี่จักรพรรดิหรือว่าแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชคือมันมีอีเวนต์ใหญ่แน่ๆอยู่และสามอีเวนต์นะอันนี้ย้ำนะอีเวนต์ใหญ่แน่ๆอยู่แล้วที่เราจะได้เห็นสามอีเวนต์นะครับยังไม่รวมปลีกย่อยอีก จึงทำให้นะครับอนาคตนั้นลูฟี่นั้นมีร่างใหม่แน่นอนนะครับอยู่ว่าจะรูปแบบไหนหรือพลังใหม่แน่นอนอันนี้เราก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีอ่ะก็อย่าลืมแล้วกันเนาะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นหนึ่งแล้วกันที่สำหรับคนนั้นที่รับชมสำหรับวันพีซอ่ะทุกคนนั้นก็ลองคอมเมนต์มาเนาะและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ